มื้อวานนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะคะสำหรับมื้อฤกษ์งามยามดีนะคะ พี่น้องของคุณย่าสุภาพนะคะ พี่น้องฤกษ์งามยามดีได้ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่นะคะ พี่น้องหรือขึ้นบ้านใหม่หรือขึ้นโกดังนะคะ พี่น้องก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ผู้สุคนเข้าสู่ช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ พี่น้อง มื้อวานนี้คุณย่าสุภาพหรือคุณนายแม่นะคะ พี่น้องได้ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่อย่างเป็นทางการนะคะ โดยการเป็นประธานด้วยคุณนายแม่นั่นละนะคะ อยู่ที่บ้านเลขที่เด้อพี่น้องเด้อฟังให้ดีนะคะ พี่น้อง262หมู่ที่13นะคะตำบลบ้านแพงโกสุมพิสัยนะคะ พี่น้อง โดยถือว่าเป็นเรื่องเล่าของโกดังนี่นะคะ พี่น้องน่าจะเป็นของการนำดูแลโดยคุณย่าสุภาพและลุงอำนาจนะคะ พี่น้องเนาะการเปิดนาล้านนี่พี่น้องสามคู่หาเลยดิถือว่ากว้างขวางแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วสวยงามนะคะ พี่น้อง และพร้อมกันนี่ก็คือมีพิธีที่เสร็จสมบูรณ์เพราะว่าจะเป็นพ่อพราหมณ์นะคะ พี่น้องผ้าอัญเชิญนะคะพระประธานเข้าสู่บ้านนะคะ พี่น้องก็สิเฮ็ดให้เป็นสิริมงคลนั่นละนะคะ ถือว่าเป็นการเลี้ยงเอิ้นว่าเจ้าที่เจ้าทางครบถ้วนนะคะและแน่นอนที่สุดบอสโจและครอบครัวก็ได้ไปร่วมนำนะคะ พี่น้องก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจนะคะ ถือว่าเป็นข่าวที่ให้ว่าเป็นข่าวที่น่าจะร่วมแสดงความยินดีนำกันนั่นแหละเนาะพี่น้องและที่สำคัญก็คือถือว่าพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ พี่น้องย่าสุภาพมีลูกทั้งหมด4คนนะคะ พี่น้องก็รวมไปถึงมื้อวานนี้นะคะสำหรับภาพถ่ายที่ภาพถ่ายลงมาให้เห็นนี่ก็บ่เห็นแขกหลอดนะคะ พี่น้องแต่ก็อยู่นั่นละนะคะก็ถือว่าจะมีลุงอำนาจนะคะลุงพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวดแล้วก็มีแขกหลอดนั่นละนะคะ พี่น้องพร้อมกันนี้ก็มีบอสโจของเฮานะคะ พี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความน่าชื่นชมยินดีสำหรับครอบครัวนามวงศาอีกงานหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะพี่น้องบ้านเลขที่262นะคะ พี่น้อง262หมู่ที่13นะคะและพร้อมกันนี้นะคะน้องยู่กับมาที่พี่น้องต้องบอกว่าเต้ายูเต้ายูเต้ายู่กับมานะคะ พี่น้องเพราะและที่สำคัญคุณย่าสุภาพต้องเว้าถึงเรื่องเล่าของความน่าชื่นชมยินดีของเราอีกอย่างหนึ่งนะคะเราปลื้มแต่เดี๋ยวเรามีลูกชายเป็นซุปตาร์นะคะ นั่นก็คือบอสโจลูกชายหลาเด้พี่น้องคือเบิ่งเอาว่าลูกชายหลาได้เป็นซุปตาร์ระดับโลกเราก็ขอถ่ายรูปกับซุปตาร์ซุปตาร์มาแล้วนะคะพี่น้อง เป็นตาปลื้มใจแทนเล่าอีเด้เนาะพี่น้องเนาะลูกชายมีแต่ผู้มีเป็นกำลังสำคัญนะคะ พี่น้องผู้ใหญ่บ้านสายจวดก็มีวงเป็นของเจ้าของอีกวงหนึ่งลุงอำนาจก็อยู่ดูแลกับน้องบ่ขาดเขินแต่อย่างใดส่วนแขกหลอดก็อยู่ดูแลแม่พร้อมกับลูกกับเมียนี่ล่ะนะคะ ดูแลกันนะคะและพร้อมกันนี้นะคะกับพี่น้องซ้อลำพันธ์ซึ่งเป็นลูกสะใภ้คนโตก็อยู่ดูแลคุณย่าอย่างใกล้ชิดนะคะ ส่วนบอสโจนะคะ พี่น้องกับซิมีซอนุชนะคะ พี่น้องมานำพร้อมนะคะ และน้องยู่ก็มานะคะ พี่น้องให้บอกว่ามากันครบนะคะ พี่น้องเนาะก็คือน้อง YouTube นี่คุณย่าอุ้มก็คือสิคือไปทางพ่อสงกรานต์นะคะพี่น้องตามสังเกตนะคะ พี่น้องอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องนะ คันแม่สุภาพอุ้มก็คือพ่อสงกรานต์ คันบอสโจอุ้มก็คือพ่อคักคักนะคะพี่น้องจักสิว่าแนวใดสำหรับน้องยู่นะคะ พี่น้องบอกว่ามีแต่ความน่าปลื้มปิตินั่นเอง และพร้อมกันนี้นะคะ พี่น้องในงานนะคะ พี่น้องคุณย่าสุภาพเพิ่นเองก็ได้มีเสื่อนะคะ พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเสื่อ ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของคุณย่าสุภาพเลยทีเดียวนะคะ พี่น้องได้มีโอกาสเฮ็ดเสื่อออกจำหน่ายในนามของครัวลำเพลินในนามของคุณนายแม่นะคะพี่น้องด้านหน้าเป็นลูกคุณย่าแล้วก็มีคุณนายแม่นะคะพี่น้อง แล้วก็มีคุณย่าสุภาพนะคะ ด้านหลังเป็น ครัวลำเพลินแม่สุภาพนะคะ พี่น้องสุดยอดเสื้อสีแดงแป๊ดนะคะพี่น้องก็คงจะให้เข้ากับสโลแกนของปลาล่าปากแดงนั่นละ นะคะ พี่น้อง ให้บอกว่ามาถึงนี่แล้วสิ่งที่เฮ็ดให้ไอ้เพ่นมองเห็นนะคะ พี่น้องไอ้เพ่นมีความรู้สึกปลาบปลื้ม ปลาบปลื้มเป็นการพิเศษ นับย้อนหลังไปนะคะ พี่น้อง มือที่แอดเพ่นได้เว้านะคะกับพ่อบ้านได้เว้ากับบอสโจเหย้าที่สุดก็คือมือวันที่5 มกราพี่น้อง ภาพนี้คือภาพที่อยู่โรงพยาบาล นะคะ พี่น้องคุณย่าสุภาพได้เข้าแอดมิดโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลที่2ประมาณนั้นนะคะแล้วบัดนี้ระหว่างนั้นบอสโจเพิ่นก็มีการไล่นะคะว่าเพิ่นกำลังพาแม่หรือคุณย่าสุภาพนี่เข้าไปสู่โรงพยาบาลพอดี แต่ถือว่าเป็นช่วงที่กำลังนั่งเฝ้ารอว่าสิได้แอดมิดเขาอยู่ห้องใดยังไงนะคะ เผอิญว่าในช่วงนั้นนะคะ พี่น้อง เฮ็ดให้พ่อบ้านของแอดเพ่นอดบ่ล้นทนบ่ได้นะคะ พี่น้องได้โทรเข้าหาบอสโจเป็นการส่วนตัว และก็เห็นพูดคุยกันอยู่ยาวระยะหนึ่ง ซึ่งแอดเพ่นเองก็ยังคงจะอยู่ในระหว่างที่กำลังเฮ็ดคลิปอยู่จังซี่ล่ะพี่น้องแอดเพ่นก็เลยได้ยินว่าคือเว้ากันโดนแท้ก็เลยออกไปฟังนำพี่น้อง ฟังไปฟังมาว่าคุยกับบอสโจ ไปไปมาๆก็ถือว่าเป็นการได้สำทับเรื่องเล่าวของพ่อบ้าน เพิ่นได้เว้าว่าเพิ่นบ่สำบายแล้วเพิ่นไปส่วงไปเซาอยู่ที่คลินิกตั้งแสงไทยคลินิกอยู่ที่กุมภาวาอุดรนี่ละบอสเว้าไปเว้ามาเว้ามาเว้าไปเอาจนครบถ้วน บอสโจก็ถือว่ารับทราบนะคะ พี่น้องณตอนนั้นถือว่าเพิ่นกำลังเอาคุณย่าเข้าสู่โรงพยาบาลอยู่ก็ต้องอยู่ในการดูแลของโรงพยาบาลก่อนแม่นบ่คะหลังออกจากโรงพยาบาลนะคะ รวบรัดตัดตอนพอออกมาแล้วก็ให้มาพักรักษาตัวอยู่อีกประมาณเดือนเศษๆและแน่นอนที่สุดก็ถือว่าจะใกล้มื้อใกล้เว้นที่คุณย่า จะได้สมควรที่จะได้หายทันวันเวลาที่จะไปถ่ายภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี่ล่ะนะคะ พี่น้องสรุปแล้วก็คือบ่ดีวันดีคืนขึ้นมาเลยนะคะ พี่น้องก็แค่ส่งๆ ก็เลยเฮ็ดให้คุณย่าเพิ่นได้โพสต์ว่าเพิ่นมีผู้ใดมีหมอดีจังซั่นจังซี่ก็ให้มาบอกฉันแหน่เด้อเป็นโอกาสอีกแล้วพี่น้องแอดเพชรเองก็เลยว่าบ้าเฮ็ดจั่งใดก็สิได้บอกอีกตัวบัดนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นยังนิ่งๆอยู่บ่ทันคิดสิไปนะคะก็ได้ไปบอกกับคุณย่าสุภาพนะคะคอมเมนต์ลงไปใต้โพสต์นั่นล่ะ นะคะ ถึงได้เป็นโอกาสในการได้รักษาตัวอย่างจริงจังนะคะ ก็คือเฮ็ดให้คุณย่าได้กลับมา ถึงมื้อนี้และ 100%แล้วสำหรับการรักษาตัวในครั้งนี้นะคะ นั่นก็คือดีวันดีคืนขึ้นมาครบสมบูรณ์แล้วยินดีกับคุณย่าทุกเรื่อง ยินดีกับบอสโจก็สิได้บ่ต้องห่วงแม่หลายจนเกินไปนะคะ พี่น้องเนาะคุณย่าไปใดมาใดมีความสุข 100%แล้วพี่น้องเอ้ยยินดีกับคุณย่าสุภาพกับทุกเรื่องนะคะ พี่น้องขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมนะคะ พี่น้องเฮงๆปังๆสุผู้สุคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้าเด้อนะคะ ขอบคุณสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่เพชรในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ